วันนี้จะพามาส่องร้านชาชื่อดังที่สถานีชินจูกุค่ะ ถ้าใครไม่เคยมาก็อาจจะหลงได้นะคะ เพราะว่าสถานีใหญ่มาก ก็กด map มาจนมาเจอป้ายสีน้ำเงินเมื่อกี้ค่ะ แล้วเราก็จะเจอร้านชาชื่อดังแล้วค่ะ ในร้านนะคะมีของเยอะแยะเลย มีไอศครีมชาเขียวด้วย แล้วก็นี่เรามาดูที่ตู้แช่ก่อนเลย ชามัทฉะในตู้แช่นะคะ จะมีไม่เหมือนกันแต่ละวันนะคะ แล้วแต่ว่ามันจะมีของวันไหนจะมีอะไรมาลงนะคะ แล้วก็คนจะเยอะๆเต็มร้านอยู่เหมือนกันเพราะว่าเริ่มดังแล้ว หรือเขาดังมานานแล้วก็ไม่รู้นะ นอกจากชามัทฉะที่คนมาตามหานะคะ ที่นี่ก็สามารถหาอุปกรณ์ชงชาได้ด้วย อันนี้เราซื้อชาแบบเป็นซองชงง่ายมาด้วยนะคะ เป็นมัทฉะแบบละลายง่าย แล้วก็อันนี้ถ้วยชา ถ้วยชาต่างๆ ก็คือว่าราคาไม่แพงเลยค่ะ ใครมาโตเกียวมาชินจูกุนะคะ แนะนำร้านชาร้านนี้เลย อย่าลืมมาแวะนะคะ และก็มาชิม soft serve แล้วก็ชามัทฉะของเขาได้ด้วย วันนี้เราก็ได้ของกลับไปนิดหน่อยค่ะ